สวัสดีค่ะ Songkhla1 Station กับช่วงข่าวรอบวัน วันนี้อยู่กับดิฉันค่ะทัศมาหนุนนันท์ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ วันนี้นะคะดิฉันได้รวบรวมกิจกรรมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งของเราเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานกรรมการ ประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ณ โรงเรียนสมเด็จเจ้าพะโคะ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา และในเวลา สิบสามนาฬิกา ได้เดินทางไปประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ณ โรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรม อำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลาค่ะ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานกรรมการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ณ โรงเรียนวัดชะแล อำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลาค่ะต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกา นางขวัญตาประสานสงฆ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุม การใช้ระบบงานตรวจสอบ และจัดเก็บแบบรายงานผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ปพสาม แบบออนไลน์ ผ่านระบบ เว็บเอ็กซ์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการตรวจสอบความถูกต้องของการจัดทำข้อมูลและรูปแบบทั้งหมดในการจัดทำแบบรายงานผู้สำเร็จการศึกษา ให้เป็นไปตามประกาศและแนวปฏิบัติที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด โดยมีคุณมาริสาหมัดนิ คุณครูจากโรงเรียนบ้านสะพานเคียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม มาเป็นวิทยากรในการประชุมครั้งนี้ ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางสาวมายุรีเนตรศิลานนท์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผล ปพหนึ่ง ผ่านระบบ เว็บเอ็กซ์ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวการปฏิบัติการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีวิทยากรสี่ท่านได้แก่ คุณเครือรัตน์ ฤทธิเดช คุณครูโรงเรียนวัดอ่างทอง คุณกาญจนาพัฒนาพงศ์ คุณครูโรงเรียนวัดกลาง คุณอโนไทยแก่นบุญ คุณครูโรงเรียนวัดหัวป่ารักเมืองไทย สามแปด และคุณบุญญารัตน์ไกรแก้ว ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ค่ะ และในเวลาเดียวกัน นางสาวมยุรีเนตรศิลานนท์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษาของนางสาวสมฤดีแก่นบุญ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงพุ่ม ผ่านระบบ Google Meet โดยมีคณะกรรมการอีกสามท่านได้แก่ นายอำนวยคงทอง กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นายสุนันท์ธีรบัญชร ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าบอนมิตรภาพที่ เก้าสิบ และนางพัทยาจันทา ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งค่ะ ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายณัฐวัฒน์รัฐกี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุมคณะทำงานจัดทำข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาย้ายผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานอีดูคาเฟ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกา นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุมพิจารณาแผนการใช้งบประมาณและเงินเหลือจ่าย เพื่อดำเนินการบริหารจัดการงบประมาณเหลือจ่าย ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ณ ลานอีดูคาเฟ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งค่ะ และในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานเปิดโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีผลการพัฒนาตนเองด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยอดนักการเรียนรู้ โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ผ่านการคัดเลือกเพื่อรับโล่รางวัลและเกียรติบัตร ยอดนักการเรียนรู้จำนวน สิบ ท่าน ภายใต้มาตรการการป้องกันอย่างเคร่งครัด ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ และในเวลา สิบนาฬิกา นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารอัตรากำลังในสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เพื่อวางแผนการบรรจุนักศึกษาทุนผู้ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งค่ะ กลับมาพบกับข่าวรอบวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ สาระดีๆ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ